อ่ะฟิล์มแจมครับคุณชายตอนจบโอ้โหกระแสดีมาก feedback ดี
feedback ดีมาก
เป็นไงบ้างตอนจบ
มาก
ครับ ก็ติดเทรนด์อันดับโลกไปแล้ว
ใช่
อันดับโลก แล้วก็ติดเทรนด์หนึ่งในไทยแล้วก็หลาย
เออ
ๆ ประเทศเลยที่เราเห็นนะครับเมื่อวานนี้เราก็สิงทวิตกันยาวเลย
จ้ะ อืม
ดีใจไหม
ดีใจมากพี่
มากแค่ไหน
สุด ๆ เท่าพี่อ่ะ
อ่ะ
ชื่น
ดี
ตอนจบ
ใจยังไง
มากชื่นใจ
มีภาพ
บ้างอะ
ไม่เท่าพี่พี่ตัวนิดเดียว
ยังไงเออ
ฮะเฮ้ยไม่
อ่ะ
ชื่นใจหาย
ได้ไม่ได้เราต้อง
ชื่น
เหนื่อยยังไง
โต
ใจหายเหนื่อย
หายเหนื่อย
บ้าง
ยังไงบ้าง
หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยก็
เออ
ครับ
อย่างอย่างที่รู้กันว่าเราพวกเราทุกคนตั้งใจทำงานชิ้นนี้ออกมาอย่างเต็มที่ก็ดีใจที่
ครับ
message ของละครได้ส่งถึงหัวใจคนดูแล้วก็ได้สร้างความสุขให้กับคนดูตั้งแต่ตอนที่หนึ่งจนถึงตอนที่สิบเจ็ดซึ่งก็คือเมื่อวานนี้ก็ก็ดีใจมากๆที่คนดู
ครับ
อิ่มอกอิ่มใจได้ได้เติมเต็มหัวใจใครหลายๆคนในวงการนี้ก็ดีใจมากๆจริงๆครับ
ครับ ครับ
โล่งใจไหมเขาไม่เผาตึกแล้วนะ
ตอนจบ
เออ
ไม่เผาตึกแล้ว
ตึก
เหมือน standby รอแล้วนะเมื่อวาน
ญาตินะศพ
ไม่ไม่ผมอยู่
ปลอดภัยแล้ว
อยู่อยู่ทีมเขา
อ๋อ
<laughs> เธอจะร้ายอ่ะ
มีไปแชทเธอไลน์
ทีมเผาทีมเผา
เออ
เออ
แล้วตอนจบมีภาพมีมด้วยเห็นว่าแบบตอนที่ซบไหล่มีแฟนๆแซวว่าเหมือนผมยาวเลยมีภาพแล้วเหมือนสาวผมยาวถึงกลางหลัง
ก็ก็ดีใจ
เอ <laughs> อเออเออ
ดีใจที่แบบแฟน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 ๆชอบคนดูดูแล้วแบบอินตาม
เออแต่ใบหน้าเราเหมือนพี่โดนัทมาก
อ๋อ
<laughs> โดนัทเป็นลักษณะ
โดนัทนะ
ดีดีใจที่สวยครับ
หรอ
เออ
ดีใจที่เหมือนพี่เขาครับ
เน
เอ่อ
อ่าจริงๆคือบทเนี้ยมันเปลี่ยนด้วยมีการเปลี่ยน
เปลี่ยนเปลี่ยนบทด้วยไหม
มันมันเปลี่ยนบ้างไปขนาดไหนอะคะเพราะว่าเขาบอกว่ามีการเปลี่ยนบทของพี่แตงโมอะไรอย่างงี้
นี่แตงโมด้วย อันนี้ใช่ไหม
เปลี่ยนเรียกว่าเปลี่ยนตัวดีกว่า
ปกติมันจะ
เปลี่ยนตัวนักแสดง
ครับเปลี่ยนตัวนักแสดงคือบทอะยังเหมือนเดิมก็
อ๋อ
ครับ
ก็อย่างที่รู้กันข่าวพี่แตงโมเนาะแล้วก็เป็นพี่เป้ยเข้ามาทำหน้าที่แทน
เออ
อืม
ก็ก็เป็นการ reshoot ทั้งหมด
อืมอืมอืม
ครับ จริงๆแค่เปลี่ยนเปลี่ยนแบบ
จริง
มัน
แสดงแล้วก็เหมือนพี่เป้ยเขาต้องมาทำงานทำงานตรงนั้นเพิ่มขึ้นเพราะว่า
ๆอ่า
เวลามันมันกระชั้นชิดมากครับเพราะว่าช่วงนั้นพี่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 เป้ยมีเวลาทำการบ้านนิดเดียวเองเร็ว
อ๋อ
ค่ะ
มาก
อืมอืมแล้วตอนจบจริงๆตอนจบมันจะบอกว่าบทของที่พี่เป้ยรับเนี่ยจะต้องเสียชีวิตถ้าพี่แตงโมเล่นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเปลี่ยน
มัน เปลี่ยน
แล้วเปล่าอันนี้จริงไหมคะเพราะในทวิตเขาบอก
อันนี้ไม่รู้ครับไม่รู้จริงๆไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าเราก็ได้อ่านมา paper ที่มันเป็น final มาหมดแล้ว
อ่า
ใช่
ฟิล์มเดินหน้าก้าวเออเวอร์
โอ้โห
อ่ะ
เออ
ไม่แต่
เอาไงแม่
เอาเอาจริงๆอ่ะกระแสมันแรงดีมาตั้งแต่แบบ
ตั้งแต่แรกๆเออ
อี พีเวอร์ไปเลยตั้งแต่ อีพีแรกๆยันสุดท้ายเออ
กระแสกระแสแรงมาตั้งแต่ อีพีแรกๆหายเหนื่อยจริง
มันหายเหนื่อยเนาะ
เราดูทุก อี พี นะพี่เรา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 ตามไปด้วยเราเห็นกระแสแต่ละครั้งที่ที่ออกมาอย่างเงี้ยว่า feedback กลับมาเขาได้รับ message ที่เราที่เราให้ไปในทุก อี พี เลยอ่ะ เราก็ดีใจ เราดีดีดีใจแล้วก็ทีมงานทุกคนก็ชื่นใจกันหมดว่าเออเราตั้งใจทำกันจริงๆสุดท้ายแล้วก็คนดูก็ชอบในผลงานของพวกเรา
อืม
เออ
กระแสดีแบบนี้จะมีผลงานคู่ต่อไหมคะ
ๆก็ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่กับ
อ่ะ
คำเรียกร้องของแฟนคลับครับ
อ่า
ก็
นี่เตรียมเผาอีกรอบแล้วนะพี่
ไปแชทอี
พูดไปยัง
ถ้าเราไม่
กรอบนะ
ไม่ทำงานเลยนะจะเผาแล้วเหรอ
ถ้าเราไม่มีงานคู่กันเขาจะเผาแล้วนะ
เออ
ไม่สงสารคนอื่นสงสารคนอื่นหน่อยสงสารคนอื่นหน่อย
อ่ะมีผู้ใหญ่ทาบทามหรือยัง
ก็อ่า เป็นเรื่องของอนาคตครับ
แสดงว่ามีเออแสดงว่ามีแน
แสดงว่ามีแล้วเหรอฟิล์ม
อนาคต่ยังไม่เป็นเรื่องของอนาคต
แต่เราเลิกลากนะ
อ๋อ
เป็นเรื่องของอนาคตครับ
ละครจบแต่คนก็ยังเรียกอาเทียนกับไอจิวกันอยู่
อ่า
ครับ
เขาไม่เรียกชื่อพวกเธอสองคนแล้วนะตอนเนี้ย
ไม่เขากำลังอินเขาอินอยู่บางคนก็ย้อนกลับไปดูใน
เออ
แต่แต่
ในในน้ำมันดีด้วย
แต่นี่ชื่อแจมพี่ชื่อฟิล์มพี่ชื่อแจมนะ
ครับ
อ่า
พี่ฟิล์มชื่อแจม
คือกลัวจะ
เอาจริงเหรอ
กลัวเขาลืมกลัวกลัวเขาลืมเรา
กลัวเขาลืม อ่า
แสดงว่ามีคนเคยจำสลับเหรอหรือยัง
มีคนจำผิดครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่กลัวเขาลืมเราว่า
ไง
เออ
ไม่ติดความเป็นละคร
เออจำจำตัวละครจนไม่ไม่ไม่รู้จักเรา
ตัวละคร
เดี๋ยวนี้ไปข้างนอก
อินไงคนอิน
เดี๋ยวนี้ไปข้างนอกคนเรียก
เรียกฟิล์มแจมหรือว่าในละคร
คนเรียกชื่อในละครหรืออะไรเออ
ทั้งสอง
มีมีหมดนะพี่แม้กระทั่งแบบที่ตึกอย่างเงี้ยเขายังเรียก
เออ
แม่
อาจิวอาเทียนอยู่เลย
แม่ต้องเรียกต้อง
เออ
ก็ยังมีครับ
เออ ไปไหนก็คือเขาไม่เรียกชื่อฟิล์มแจมแล้วไง
เรียกเรียกบ้างนิดนึงอย่างเงี้ยพี่
เออ
แล้วไปไหนมาไหนยากขึ้นไหมตอนเนี้ย
มันก็ไม่
รถติด
แค่รถมันติดแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
มันติดอยู่แล้ว
ไม่แต่ไปว่าที่ร้านเดิมๆเราไปไม่ได้แล้ว
ขอโทษ
โอ้ยไปได้ไปได้ครับ
ก็ไปได้
โอเคเอาจบแล้ว
มือผ่านเวที
ไม่ต้องพรางตัวอะไรอย่างนี้เนาะไม่ต้องถึงขั้นแบบ
ฮะ
ไม่ต้องพรางตัวแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ว่าเออกลัวคนจำได้
ทางตัว
แต่ไม่ที่คุกไม่ต้องเป็น
เออไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ไม่ใส่แมสนานแล้ว
อย่างฟิล์มเคยแล้วไงชินแล้วแต่แจมล่ะ
เออแจมอะ
ไม่มีครับไม่มีครับก็
อ่า
ไม่มีคือไม่ไปเลย
ไม่อ่ะนอนอยู่บ้าน
อ๋อ
เอาเวลาพักผ่อน
พักผ่อน
ไม่เวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างงี้ไงแม่แม่ที่อยู่ปากซอยอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราตั้งแต่ยังยังไม่มีผลงานอ่ะพอเรามีผลงานเขาก็บอกแม่ตามอยู่นะแม่ตามเชียร์อยู่นะลูกวัน
เออ
อ่า
หลังมากินก๋วยเตี๋ยวฟรีนะ
ฮะ
อ๋อ
อย่างนี้เลย
เห็นไหมล่ะ
เห็นแล้วล่ะ
ได้ผลประโยชน์อีกครั้งที่ชอบ
ไม่ใช่ผมก็บอกแม่ไม่เอาไม่เอาต้องจ่าย
เออ
ต้องอุดหนุน
ตังค์
เออแล้ว
เนาะ
ต้องอุดหนุน
เจอเหตุการณ์แปลกๆไหมอ่ะเออ
มีเจอการแปลกๆอะไรไหม
อะไรนะครับ
เจอเหตุการณ์แปลกๆ
เออ
เจอ
ไหม
ของแจมแบบว่าจู่โจมมาเข้า
เหตุการณ์แปลกๆไหม
มาจู่โจมมาจับมือมา
มา
มาจู่โจมมามาจับมือมากระชาก
กระชากอะไรอย่างนี้เลย
โบไม่ได้ยินไง
สบายสบายเอง
ไม่บ้า
แม่ยังไม่มีครับยังไม่มีส่วนใหญ่ก็มีแฟนคลับที่แบบว่าพี่แจมมาถ่ายรูปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ยินดี
เออ อ่า เออโอเค